สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายนะคะ มาอีกแล้วคือก็เหมือนเดิมพี่น้องวันนี้นะคะวันนี้เฮาเอ่อมาช่วงค่ำนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาตีห้าพี่น้องนอนกันนะคะ พี่พรนอนตีห้าเมื่อคืนนะคะเมื่อเช้า <laughs> เนาะก็เลยออกมาอ่าตุ่มโฮมกันนะคะ ชั่วโมงกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องเกือบสองชั่วโมงแล้วเนาะก็เลยตอนนี้ก็เอ่อเตรียมความพร้อมนะคะ น้องๆแดนเซอร์ก็เริ่มทยอยออกมาพี่น้องเนาะนี่
ก็แต่ลง
พระเอกวัดของเฮากับปักชุดถ่ายอยู่นี่ล่ะนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่พี่น้องใกล้สิแล้วละชุดเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วนะคะ
ปักซอยกันได้พี่น้องเด้อ นั่นเลย
พี่นี่สิว่าโดนเพิ่นใส่สีเขียวน้ำได้พี่น้อง
สีเขียวครับ
อันนี้ อันนี้ชุดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าอึมลืมหรือเปล่า
ตำกล้วยแต่ตำ
ปักเองอีกต่างหากเด้
ตำใช่ยัง
ไปเองครับ
ตำใช่ยัง
บ่ยอมลงทุนเด้บ่ยอมจ้างเด้พี่น้อง
บ่แมนมันถามแล้วมีแต่คนยากยากก็เลยต้องได้ปักเองเจ้าของกับพ่อเออปัก
อ่า
ปักเป็นอยู่ก็เลยใส่เวลา
แต่ว่าของพี่พรนี่คือพร้อมใส่เลยก็ขึ้นมาสิโอ้ยพ่อในปักล่ะมันยากผู้ใดก็ยากเบิด
สองชุดแรกที่สร้างไม่ปีนี้ก็ให้เขาเจ้าปักให้แต่ปีนี้คือถามแล้วบ่มีผู้ใดว่างก็เลยปักเอาเอง
อ่านะคะของพี่พรกับปักเองของพี่พรพร้อมใส่เลยพี่น้องให้ทางร้านเฮ็ดให้เรียบร้อยนะคะ
พี่น้อง
ก็เลยแบบว่าปีนี้มันอีหยังมันก็มีแต่เฝ้าๆมันมีแต่เฝ้าๆก็เลยเอา เอาแบบแบบแบบพร้อมใส่เลย
ปีนี้มีพ่อตัดสีไหนตัดสีไหนปีนี้
พี่ทีจากพ่อปากพ่อตัดพ่อเป็นสีชุด
ปีนี้สิบดลตัดเพิ่มสาม
สาม
สาม
ว้าว
สามชุดกับเป็นแสนพอดี
เบื้องหน้าเวทีห้องพี่น้องนะคะ อันนี้ซ้อมถาทีมงานมาพร้อมกันพี่น้องเฮาน้องๆศิลปินนะคะโอ้พากันนอนเกือบเช้านะคะ พี่น้องก็เลยแบบอ่าวันนี้ให้โอกาสเอ่อพักผ่อนเอาแห้งจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเอ่อเรื่องหมอลำบ่ได้คิดยากนำพี่น้องเรื่องลำเฮาบ่ได้คิดยากเนาะเรื่องลำปีนี้ง่าย
ง่ายแล้วก็ม่วนเข้าใจง่ายพร้อมพี่น้อง
อ่าเข้าใจเอ่อเข้าใจง่ายเรื่องเล่า
แม่นครับ พี่น้องสิฮู้เลยตั้งแต่ฉากแรก ว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือ คือเรากระชับแล้วก็ให้ให้ให้พี่น้องม่วนเต้ยไปพร้อมแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องเร็วมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ซุปีสิลำบ่ค่อยจบเรื่องแต่ปีนี้การันตีว่าลำจบเรื่องซุงานแท้
จบจบแน่นอน
แม่นครับ
จบแน่นอนแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยเข้าใจเรื่องง่ายเออไม่ซับซ้อน
เข้าใจง่ายด้วยไม่ซับซ้อนเรื่องเรื่องบ่ได้ซับซ้อนอิหยังเลยแม่น
ใช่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 นะคะ
แล้วที่สำคัญพี่น้องศีลเปีย ภิรดีกับแอนโนลิตตบกันเทิงเวทีพี่น้องยมหัวเป็นหัวพี่น้อง
ว้า จิกมาจิกตบเลย
จิกตบเลย
จิกตบเลย
และสิไม่ฉากศิวดล love scene กับป้าปา
โอ้จานจาม
<laughs>
พี่น้องสิเห็นสิว่าโดน โดนโดนโดนถีบพี่น้องโดนถีบเด้
เจอกันเลยปีนี้
เจอแน่นอนป๊าป๊าเขาจะเตะเลย
ปีนี้บทบาทแบบ ครบรสจริงๆทุกคนใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็ก็แค่การแสดงนะพี่น้องเฮา
ใช่ครับแค่การแสดง
เออเขาแค่การแสดงแต่จริงๆเบื้องหลังเขาก็โอเคนะ <laughs> ยิว
<coughs>
ใช่ก็มาเนื้อนอพี่น้อง ยายเฮาเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้องสิพาไปจอบนะคะ สิพาไปจอบ เบิ่งคลิปบ่เบิ่งแล้วเบิ่งคลิป แล้วเบิ่งคลิปอีหยังจักอย่างหนึ่งบ่ โอ้คือสิว่าคือดอกเพราะว่าเมียอยู่ไกลเมียอยู่นำอยู่ไม่ใช่หนุ่ยยืนอยู่ข้างๆอยู่ <laughs>
ถือโทรศัพท์เนี่ย
บ่แม่นหยัง พาพี่น้องมาจอบว่าเจ้าเฮ็ดหยังว่าเจ้าเบิ่งคลิปหยัง บ่ได้เบิ่งหยังได้ล่ะแม่นบ่
อ๋อ
บ่ได้เบิ่ง
บ่เบิ่งผู้สาว
บ่เบิ่งผู้สาว นั่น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 
เพิ่นส่งมาให้ผู้สาว
มาแม่นี่เหลีย เมียเพิ่นอยู่ใกล้พี่น้องเพิ่นบ่กล้าเบิ่งดอกแนวหมู่นั่นเมียเพิ่นยืนอยู่ใกล้
จักหน่อยก็เบิ่ง
อะ
จักหน่อยก็เบิ่ง
เจ้านายก็เบิ่ง
ให้เมียไปก่อน
เออให้เมียไปก่อนโอ้ไล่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  ไล่ไล่พี่น้องสุดยอดเด้สุดยอด บ่ธรรมดาเด้เผลอบ่ได้เด้ขนาดไปรถตู้นำกันนี่เผลอบ่ได้เด้ มื้อนึงเพิ่นหลงเปิดเสียงไว้วันเถาะมื้อนึงเพิ่นหลงเปิดเสียงโทรศัพท์ เพิ่นเปิด เครื่องเลยเพิ่นเปิดเสียงดังบักแห้งมื้อนึง บ่ธรรมดาเด้นี่ เห็นว่าแบบนี้บ่ธรรมดาเด้ ว่าน่ะ
เออ กินกินเลือกตัว กินเลือกกินเลือก
<laughs> ว่าน่ะ
ใส่เดือนใส่เดือน
โอ้ย คักขนาดยังไงพี่น้องเอ้ย มาฟังนี่วันนี้พี่น้อง มาฟังที่เก่าเหมือนเดิมของเราวันนี้นะคะ เปียสุภัตตา วันนี้ โอ้วันนี้ วันนี้เป็นวันที่สามของการ บริการทีมงานเฮาพี่น้องอันนี้นะคะ แก้หิวกระหายว้าวเหมือนเดิมเนี่ยสองสั้นสองสั้นพี่น้องไม่ธรรมดา
เอาออกให้เพิ่นเบิ่งชั้นที่สอง
เห็นบ่พวนโอ้สั้นนี่อายขึ้นแล้วใกล้แล้วเว้ยใกล้เดี๋ยวเสียมานับหนุนคือเก่าแล้วฮะอุดหนุนกัน คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นลูกชิ้นเดี๋ยวมือรุ่นมาเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบแบบรูปแบบก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไปจังซั่นนะพี่น้องว่าดึกๆเออเป็นยำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังไปเพื่อได้ให้น้องๆเฮายามดึกๆน้องๆแดนเซอร์เฮาก็ได้ซิมได้กินนะคะบางเทื่อพี่น้องแฟนคลับก็
ก๋วยเตี๋ยวย่ำไปจั่งซั้น
ทางหลายๆหม่องหลายๆวัดเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเพิ่นก็มาเหมาให้ทีมงานหมอลำแน่นักดนตรีแดนเซอร์เพื่อได้กินได้อยากพี่น้องเฮาเนาะสุภตาก็เฉพาะได้มีรายได้จุนเจือ
กินห้ากินสิบ
เออ ใครก็อยู่ซื่อๆเพิ่นว่า นะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดลูกชิ้นคือเก่านั่นล่ะ
ว่าสิเฮ็ดขนมเส้นมันบ่ทันเนี่ยมันค่ำ
โอ้เฮ็ดขนมเส้นเฮ็ดขนมเส้นมันสดว่าติ
มันค่ำ ว่าสิเฮ็ดขนมเส้นราด จ้ะบุฟเฟ่ต์ผัก
เออบุบแม่นแม่นแม่นโอ้ผักหลายๆแซ่บขนาดเนาะ ผักหลายๆฮะ
ก็สิยากนำโฟมอีกล่ะบัดนี้ ก็สิยากนำโฟมอีก
ซื้อถุงดำมาว่าถุงดำมาไว้เลยเวลากินแล้วเขายัดลงยัดลงถุงเลยสำบาย
เต็มใส่ขยะดำ
อ่า เนี่ยเรามีถังขยะพร้อมเรียบร้อยนะคะนี่ถังขยะใบใหญ่เลยเนี่ยนะคะ ถังขยะใหม่นะคะนี่ สำบายพี่น้องเฮาบ่บ่ เราเน้นสะอาดด้วยนะคะแต่ว่าหมองนี้เฮาคือว่านั่นล่ะ ยังไม่เข้าที่นะคะหมองผักหมองเศร้าเฮาเฮาเฮาเพิ่งเพิ่งย้ายออกมาจากข้างในนะพี่น้อง อาณาจักรพวกนี้ก็บ่ทันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะแต่ว่าโรงครัวเฮาพี่น้องโรงครัวเฮาทั้งพูน เรียบร้อยแล้วนะคะโบราณพี่น้องเฮา ตรงโรงครัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วครับ อันนี้หลังเวทีค่ะกำลัง อ่า ทีมงานประดับเฮากำลังตกแต่ง ไล่ประดับไม้หน้าเวทีเฮาพี่น้อง นะคะ ทีมงานประดับเรากำลังตกแต่งใหม่เฮาสิเอาแบบสีสันฉูดฉาดซ้ำใดพี่น้องรอติดตามนะคะหน้าเวทีปีนี้เนาะพี่น้องเฮาเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในเบื้องหลังเวทีจักหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเบื้องหลังเวทีมองประดับจักหน่อยเนาะเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งทีมงานเอ่อประดับเวทีเฮานะคะเฮามายามพี่น้องทางในครัวซะก่อนโรงครัวเฮาวันนี้มีหยังกินพี่น้อง เฮ็ดอีหยังกินพี่น้องเอ้ยป้าดติโธ่ ห้วยผู้ใดเสือไล่ๆน่ะเนาะ คนตุเละตุเละอยู่คนอีหยังสวัสดีค่ะ ป้าด ทางนี้มันตำบักฮุงบาดนี้
ตำตำกล้วยตานีครับ
อุ้ยเฮ็ดกินเองเลยจัดเองเลยพี่น้องเฮาคนธรรมดานะคะ นี่ละสุดยอดสุดยอด ทางพี่บาดนี้ปาดมื้อนี้โอ้เฮาก็มาเห็นเด้นี่เฮาก็เห็นข้าวคั่ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาดเฮาก็เห็นข้าวคั่ว
แล้วไปหมอนึงแล้ว
แล้วมาหมอนึง โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้
การใช้พัดเองกับมือ
ปาดอันนี้กะเพราบ่นี่
ค่ะ
แม่ครับ
โอ้หม้อบักใหญ่เลยพี่น้องสุดยอดเลย
โอ้
หม้อบักใหญ่
นี่ผมว่าบอก
แมนค่ะแมน
แม่ใส่เหมือนเลยบ่แม่
ค่ะ
ปาดที่โธ่
เดี๋ยวต้องเอามาสลบแป๊บนึง
ที่บหล่นบ่แม่
โอ
บ่หล่นบ่หล่นบ่ห้ล่นแม่กาได้อยู่
กระทะใหญ่ค่ะกระทะใบใหญ่แฮงต้อง
เอาแม่อะ
บ่มั่นใจ
ต้องใส่สองต้องใส่สองครับพี่
บ่มั่นใจ
นี่นี่
เออ เนี่ยส่วนกันเลยเหมือนนั่นละเว้ยสุดยอด เพื่อน โอ้พี่น้องมึงมาท่วมพอดีเลยเป็นตาแสบครับ
โอ้
พอดีครับท่านได้กินข้าวเด้
แล้ว แล้วไปหมอนึงล่ะ
หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดห้องเดี๋ยวจัด
ยอดสุดยอดครับ สวัสดีครับพอนะครับ
สวัสดีค่ะ เขามายามคั่วพี่น้องเขามายามคั่ว
ตอนนั้นครับ พยายามคั่วมาหยวดคั่วพูดอุ้ย
นะคะ ยังใส่บาตรเอาตัวใส่พี่น้องตัวจะอีกเพราะว่ากระทะเฮา
ตัวค่ะ
ตายไง
บรรจุได้พี่น้องบรรจุได้นะคะ
ได้ได้เดี๋ยวมันยุบแล้วก็ได้ค่ะได้ค่ะ
บรรจุได้เลยเพราะใบใหญ่มาก สุดยอดเลย น้องๆหลายพี่น้องแต่ซ้ำนี่ซ้ำซ้ำนี่เกือบแบบ
โอ้ สองร้อยคนพุ่นเหรอ
เดี๋ยวก็ให้ข้าวต้มอีกค่ะ
โอ
เดี๋ยวก็ให้ข้าวต้มอีก
้ คือข้าวต้มอีกเนาะ น้องๆเราเยอะมากพี่น้องตักผู้ละจานละจานเนาะ นะคะ
ตอนนี้จำเป๊ะ
อืม ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีเบิดพี่น้องเฮาอ่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าเรียบร้อยผู้ใดอยากเหนียวจากเจ้ามีเบิดเนาะพี่น้องเฮาเนาะ
ข้าวเหนียวมั่งข้าวเจ้าจ้ะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ กับข้าวแลงเฮาวันนี้พี่น้องกับข้าวแลงเฮานี่ อันนี้ผัดหมูใส่ถั่วนะคะ
ไก่ไก่หรือหมู
อ๋อผัดเครื่องในไก่ผัดเครื่องในไก่นึกว่าหมู
ไก่เครื่องในไก่ไม่พร อ่าเนื้อไก่กับเครื่อง
ไก่ไก่
อ่าเนื้อไก่กับเครื่องในไก่นะคะอันนี้เครื่องในไก่กับเนื้อไก่อันนี้
ในไก่ค่ะ เหมือนกันค่ะ
กะเพรากะเพราไก่เหมือนกันนะคะ
ยอดสุดยอด เอามาเก็บน้ำกันด้วยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องนะครับไปขึ้นฉากนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
มาเอาทางนี้แม่ครัวให้กับข้าวบัดนี้ทางนี้มันยังบัดนี้ นี่ฮอดสร้างตัดผมบัดนี้อ้าวปะที่โท นี่ฮอดสร้างตัดผมมาครบวงจรคักแท้บัดที่นี่แม่ ครบวงจรคักแท้ โอ้ยฮักกะหูได้ว่าตัดผมเดี๋ยวสิบอกนี่น้องมาตัดจ้า เขาหูว่าตัดผมเป็น
ตัดไปตลาด
คุณลุงนะคะแฟนแฟนของแม่ครัวบางหันละพี่น้อง
พอได้อยู่ มันรู้ผ่านบ่
โอ้ เป็นสร้างตัดผมพร้อมเรียบร้อย
ผมว่าไงแน่ว่าเป็นตา เป็นตาเปิดร้านไหนบ่
โอ้ สุดยอดเลย อืมนั่นแหละสำบายเลยมันนี่มีสร้างประจำหลังเวทีพร้อมเรียบร้อย
หลังเวทีพร้อมไม่ต้องไปไกลยาก
อื มสุดยอดสุดยอด โอ้นะคะ มีสร้างประจำพร้อม ครบวงจรนี่ลีพี่น้องเฮานะคะ อ่ามีหอดสร้างตัดผมบาท บ่ต้องขึ้นยากเลยแดนเซอร์เฮา น้องๆแดนเซอร์นะคะ จะมีผู้ว่าตัดบ่น้อบัดนี้เนาะแดนเซอร์เฮาก็ได้ ทางไหน ผู้ใดซีดเบ็ด เจ๊ปวงบาดอีกแล้ว เอ้อโพดโพดเถอะเนาะ โอ้ พี่น้องแม่ปวงสิดสิดเบ็ดประสันพี่น้อง ใสใสทางใดสิดเอายัง สิดเอายัง ปาดนึกว่ามันไปทางไหนเบิ่งดูพี่น้องมาสิดเบ็ด
มาลักซีเบ็ดอยู่นี่ผู้เดียว
โอ้แสดงว่ามันเป็นน้ำพี่น้องนั่นน่ะมันเป็นเป็นน้ำมันน้ำน้ำคล้ายๆน้ำมันหล่นคันไถนามาพี่น้องเห็นบ่มองนั่น เนี่ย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  นะคะ นี่นะคะหมองนี้น้ำมันมันหล่นมา
ตอนแล้วตอนแล้วตะเบิ้งตะเบิ้งตอนแล้ว
โอ้ตอนแล้วตอนแล้วได้ยังได้ยัง
ไปเก่งไปเก่ง
ใส่ใส่ใส่
เอ้ามันตอดอยู่
โอ้เข่าพี่น้องมึงซัดขึ้นข้าวหนึ่งข้าวเดียวจากที่แบบเกือบตายบ่ได้พี่น้องบางหันเนาะบางบางอ่ะฝนบ่ค่อยฝนท่านไหนมาหมองนี่บ่บ่มีต้นเขาได้มีแต่หญ้าเนาะ
เกิดมันตายแรง
เกือบตายแล้งวันนี้พอแต่ฝนมาข้าวเดียว โอ้พอแต่ฝนมาข้าวเดียวบัดนี้บ่มีหญ้าเลยบัดนี้พี่น้องท่วมหญ้าขึ้นเลยบาดนี้ นี่ล่ะเพิ่นจัง จังว่าคุณเขาคุณน้ำเนาะพี่น้องเฮาเนาะให้เฮาได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ล่ะซัดลวกๆขึ้นบาดนี้อ้าวเดี๋ยวก็ถอกได้ก็ได้เกี่ยวพี่น้องเฮานะคะอุดมสมบูรณ์พุ่นน่ะโอ้ยฝนดีคัก ตกซุมื้อพี่น้องลิ้นทุกมื้อเด้แต่ว่าทีมงานเฮาก็ซ้อมดึกมื้อคืนนี้ก็พากันนอนตีสี่ตีห้านะคะ บรรยากาศ จะได้ไปได้จะจักโตแล้ว
ได้อยู่
มันเป็นนั่นมันปลาอีหยังหั่น โอ้ปลาเข็ง ใส่เอามาเบิ่ง ใส่ใส่ ว้ายได้อีหลีพี่น้องนี่เด้ โอ้ โอ้กระตัวใหญ่มาปนเนาะ
แม่น
ปนแล้วก็ ปนแล้วมีไข่น้อยจังหน่อยพี่น้องแล้วก็ก้อย
ใครใครนี่ใคร
เออเนี่ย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  ปนปนแล้วก็ก้อยมะเขือคืน ก้อยมะเขือคืนกินกับบัดนี้จ้ำข้าวเหนียวห่อนๆป๊าดก็สิถือเคียงแท้เนาะบาดนี้เนาะ มักขนาดมัก ปนปลาเข็งปนปลากาพี่น้องแซ่บก้อยมะเขือคืนขึ้นซะล่ะ ก้อยมะเขือกินกับแซ่บขนาดเลยเอาเอาแช่น้ำไว้ก่อน อืม โอ้ยได้การเลยได้การเลย เอาหาเทียได้หลายตัวเพิ่มใส่กัน ตืมกัน หาเทียได้หลายตัวตืมกันไปกับได้ปนพอดีละเฮา ข้าวน้ำสามปลาอุดมสมบูรณ์พี่น้องสุดยอดอันนี้คือข้างหลังเฮานะคะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเอ่อ กำแพงอ้อมข้างหลังนะคะ ยาวไปพูนยาวไปพูนพี่น้องพูนพูนพูน ยาวไปพูนนะคะพูน นะคะ อันนี้คือคือด้านหลังเนาะพี่น้องเฮาเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเฮาอยู่กลางทุ่งนาแดนแดดแดนแดดเด้พี่น้องอยู่กลางทุ่งคันยามฝนตกยามลมพัดนี่โอ้ยหนาวหนาวเย็นพี่น้องหนาวเย็น อืม อากาศดีหลาย เนี่ยพี่น้อง ด้านข้างๆนะคะ อากาศดีแห้ง เดี๋ยวเขาจังยางมาลุ้นกันว่ายายปวงสิได้หลายบ่พี่น้องเฮาเนาะ เดี๋ยวจังยางมาลุ้นกัน เออเห็นเงียบๆว่ามันไปทางใดบ่ได้แต่มาลัก ติดเบ็ดอยู่นี่ ป่าเฮายางไปเบิ่ง
มาแต่สี่โมงห้าโมงเช้าแล้ว
ฮะ
มาแต่ห้าโมงเช้าแล้ว
มาแต่ห้าโมงเช้า
มานอนถามหมู่อยู่นี่
โอ้จังไงคือตื่นได้คือเก่งแท้ แต่ว่านี่ตื่นเอานี่น่ะไปโรงเรียนอยู่ <laughs> ตื่นเอาลูกสาวไปโรงเรียนแล้วก็กลับไปนอนต่อ กลับไปนอนต่อวันนี้ก็ตื่นเที่ยง
อืม
คือเที่ยงก็คือลุกลุกล่ะ
เฮ็ดเบ็ดมาเพียหมูกับบ่มีคนมาสิดนำ
อ่า เออ ไม่ผู้มาสิทธิ์นำแล้วเพิ่นไว้ผู้หูเนาะมายืนหลีสิทธิ์อยู่ผู้เดียวแหม
สิดอยู่นี่ซุมือ
อ๋อ สุดยอด
เอาอัน เอาเกียงให้ไก่ มันบ่มีอัน ข้านคนขี้ไก่เดียน
อ๋ออันนี้เงียมันบ่
เมียมัน
ได้เครื่องในไก่
ไตไก่มันจะบ่เบิดไว้
มา อ๋ออ๋อแต่ว่ามันก็กินอยู่บ่
กิน
โอ้
กินคือขี้ไก่เดียนน่ะ
โอ้ เพิ่นเอาเครื่องในไก่พี่น้องว่าเป็นเงียป่านะคะ เออก็ได้อยู่ได้ล่ะได้ของเราอยู่ได้หลายตัวอยู่
ปนแล้วแล้วแล้วคาบย้อนอยู่
โอเคแม่แล้วครับแล้วครับย้อนพี่น้องเอามาปน นี่ล่ะ ที่พ่อนมักปนปลาเข็งปนปลากาพี่น้อง นะคะคันพี่น้องสิว่ายามก็เอาปลาเข็งปลากามา มาตอนดีกว่าเอามาปนพี่น้องปนกินน้ำกันนะคะมักที่สุดคือปนปลาเข็งปนปลากาแล้วก็มีไข่ มีไข่ลอย เฮากับก้อยบะเขือคืนขึ้นลวกผักขึ้นพี่น้องนี่คืออาหารโปรดนะคะสุดยอดมักแบบนี้นะคะพี่น้อง มาเดี๋ยวพี่พรสิพายางเบิงอ่าภาพรวมอีกจักหน่อยนะคะแล้วก็สิขออนุญาตพี่น้องขึ้นซ้อมน้ำมูเนาะ ยางเบิงภาพรวมอีกเรื่อยๆจักหน่อยนะคะ ให้ยายปวงเราตกเบ็ดอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวสิยางจังสิยางยางมายามเราทีมประดับของเฮาพี่น้องนะคะขมักเขม้นเฮ็ดงานเอาให้มันทันพี่น้องให้มันทันนะคะนี่ ทีมของเรานะคะ เอาขมักเขม้นกันด้านหลังเวทีเรานะคะตอนนี้ทีมงานนักแสดงเฮา เอาหมอลำซ้อมท่าน้องๆแดนเซอร์ออกมาร่วมตัวกันเบิดสุผู้สุคนนะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยทีมงานเฮาก็สิลั่นตั้งแต่ที่แรกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็คงเสียเบิดคืนอีกล่ะเพราะว่ามื้อนี้เฮาได้นอนพักผ่อนเกือบเบิดมื้อแล้วนะคะ สำหรับน้องๆแดนเซอร์นะพี่น้องเฮาเนาะ นะคะพี่น้องเฮาตอนนี้ทีมงานเฮาก็ซ้อมท่าน้องๆออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็สิลั่นตั้งแต่ แรกจนฮอดช่วงลำนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามคลิปนี้นะคะพี่พรถ่ายบรรยากาศ นะคะช่วงหัวค่ำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเดี๋ยวจักหน่อยเฮาพ้อกันพี่น้องเฮานะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมติดตามช่อง พร ภิรดีลำเพลิน Official นะคะ กดกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้องนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเฮาพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะพี่น้องเฮาขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ